สวัสดีครับผมต้นโอรถบ้านนะครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu Dmax สองจุดห้า hilander นะครับ อ่า ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับ hilander ตัวสูงเนาะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันห้าร้อย เอ้ย ปี ห้าสิบ อ่ะ หรือ ศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับ รถคันนี้รถบ้านแท้นะครับ รถบ้านดั้งเดิมเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ รถบ้านๆนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับได้นะครับ ไม่ดราม่านะครับ รถบ้านขายตามสภาพนะครับ ไม่ได้เก็บงานนะครับ ดอกยางเต็มสี่เส้นนะครับ แชสซีสวยนะครับ มีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับ รถเพิ่งล้างออกมาจากคาแคร์นะครับ มีสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ ห้าสิบ ปี อีซู อ่า บริษัทออกจากบริษัทอีซูเชียงรายนะครับ สีสันโดยรวมใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานเนาะ รถใช้งานนะครับ อ่า กระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ ภายในสวยนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ วันนี้ผมมาค่ำหน่อยนะครับ ถ่ายให้ดูค่ำหน่อย เพิ่งเสร็จธุระนะครับ แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เบาก่อน โอเค เข็มไมล์กวาดปกตินะครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดเก้านะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงปกตินะครับ อ่า ฝั่งนู้นนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ อืม เบาะหลังนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ คอนโซลสวยไม่มีแตกหักใดๆนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลย อันนี้ขอไปไวๆหน่อย อ่า ห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยเดิมนะครับ ของเดิมๆครบๆนะครับ เพจหน้า เพจเดิมนะครับ เพจเดิมอยู่ครบนะครับ หมุดดำนะครับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงโรงงานอยู่ครบนะครับ อ่า เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ อ่า เม็ดอาร์คฝากระโปรงเริ่มชัดเจนนะครับ ตะเข็บชัดเจนนะครับ คันหน้าสวยๆเลย สนใจติดต่อได้นะครับ ต้นโอรถบ้านนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ติดเครื่องดู อ่า ติดง่ายๆนะครับ นิ่มๆนะครับ คันนี้ แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟออกครบนะครับ วิทยุใช้งานได้นะครับ อ่า ไฟหน้า รถอยู่ลำปางนะครับ ต้นโอรถบ้านนะครับ มีเบอร์เดียวเจ้าเดียวนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ต้นโอรถบ้านนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก หรือติดต่อที่ Facebook ต้นโอรถบ้านนะครับ เบอร์โทร แอดไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่สองหกเจ็ดหนึ่งหก นะครับ คันนี้ขอเปิดราคาไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ถูกใจราคาเงินสดคุยกันได้นะครับ ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเน้นขายเงินสดนะครับ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ภายในจังหวัดลำปางนะครับ คุยกันได้นะครับ เงินสดลดได้นะครับ สนใจติดต่อต้นโอรถบ้านนะครับ ศูนย์เก้าสอง เก้าสี่สอง หกเจ็ดหนึ่งหก ครับ ขอบคุณครับ